มันเสียเปรียบอ่ะมันจำนะครับไม่ได้สักเรื่องเลยจำเลยนะครับมันยังจะไปเถียงกับพระอยู่เลยนะครับเออจริงๆนะครับนะเออนะครับนะคุณสุภาพนะจริงๆนะครับอ่านะครับสอนภาษาพิเศษพิเศษมานะมานะนะครับเออนะครับสอนภาษาไทยนะครับอืมนะครับมันไม่ยากนะครับเมสุนีนะครับนะภาษาไทยบ้านเกิดเรานะครับนะอ่าบักบ๊อบบี้นะครับบักบ๊อบบี้จากสิมาบักหำน้อยเอ้ยนะครับบักหำน้อยนะครับนะบักหำน้อยหมายความบ๊อบบี้มานี่นะครับนะเออเอออ่าบ๊อบบี้นะครับบักหำน้อยเดี๋ยวเมสุนีจะสอนนะครับอันนี้บักฮุงนะครับนะนักเรียนเต็มแล้วจ้านะครับนะอันนั้นภาษาอังกฤษภาษาไทยยังไม่ได้สอนนะครับจะไปเต็มได้ยังไงนะครับรู้ว่ามันจะโดนไหมคะนะครับมันอ่ามันหลายปีแล้วนะเออโอ้ยนะครับโดนนะครับนะลุงมงคลรู้สึกว่ายังไม่หลายปีเลยนะนะครับมันแค่ปีกว่าสองมันแค่ปีกว่าเองนะครับที่โดนออกหมายจับนี่นะปีกว่านะครับเห็นไหมล่ะปีกว่าเพราะมันโดนหลายคดีนะครับเอ่อที่มันโดนมาตั้งแต่สองมิถุนาอ่ามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาเอ่อมิถุนากรกฎาสิงหานะครับกันยาเห็นไหมเออมิถุนากรกฎาเท่าไหร่นะครับมันยังไม่ถึงปีนะครับเนาะลุงมงคลสอนได้ภาษาไทยนะครับเนาะอันนี้บักหงนะครับนะเออเอออันนี้บักอ่ะบักหงนี่บักปลาร้านะครับนี่บักปลาร้าอันนี้บักปูนะครับนะเออบักปูอ่ะบักปูดองนะครับนะอ่ะบะบีนี่บักปูดองนะครับที่เป็นแข้งเป็นขานะครับยื่นมาเนี่ยนะครับนะเขาเรียกบักปูดองนะครับอันนี้บักกุ้งนะครับนะอันนี้บักคำปุ้นนะครับนะครับคำปุ้นอันนี้นะเป็นเซนเป็นเซนนี่บักคำปุ้นนะอือหือนะครับนะเออบักคำปุ้นนะครับโอ้เออนะครับไม่เป็นไรว่ามันเป็นนะครับบักขนมจีนนะบ่แม่นนะครับบักคำปุ่นนะครับบักคำปุ่นนะครับนะว่านะครับแม่วิไลชอบใจบักคำปุ่นนะครับนะบักคำปุ่นนะครับนะครับ <coughs> มันไม่ยากเลยนะครับนะไปสอนภาษาไทยนี่นะนะครับสอนฝรั่งนี่นะครับนะนะครับเห็นไหมนะครับเดี๋ยวนี้ฝรั่งนะครับพูดภาษาอีสานจ้อเลยนะครับเห็นไหมเขาไปเรียนมาจากไหนนะก็เรียนภาษาไทยนะครับเออแต่พูดภาษาอีสานจ้อนะครับที่จริงๆแล้วเขาไม่ได้สอนภาษาไทยให้ฝรั่งหรอกสอนภาษาอีสานนะครับเพราะครูส่วนมากเป็นคนอีสานนะครับเนี่ยนะครับบักหามหน่อยจากสิแม่นี่นะครับนะบักหามหน่อยเออฝรั่งเออนะเอากว่ากูบักหามเอาบักหามหน่อยนะครับนะคอยสิเป็นบักหามหน่อยบ่เออนะครับบ่มันนี่ นะครับผมอยู่นครนายกครับนะครับ <laughs> นะครับนายนายท็อปกันนะครับนะอยู่นครนายกนะครับแบบนี้นะครับนะใครอยากจะจีบนครนายกก็จีบได้ นะครับแต่มันก็นานนะคะลงนะครับนะ กุ้งคำปุ้นนะแต่มันก็นานนะครับนะครับไม่นานนะครับเนาะไม่นานนะครับคดีนี้ไม่นานนะครับก็คือมันก็เลื่อนมางั้นเดี๋ยวคดีมันชนกัน นะครับมันต้องพิจารณาเป็นคดีคดีจำเลยมันคดีเยอะ นะครับจำเลยมันคดีเยอะเขาไล่มาตั้งแต่เพราะว่านะครับหมายศาลนะครับเอ่อหมายจับของจำเลยเนี่ยมันมาทีหลังก่อนเพื่อนมันมาทีหลังเพื่อนเนี่ย นะครับเพราะมันมีคดีนะครับเห็นไหมไปตบหลังนักข่าวอ่ะนะครับเออไปตบหลังนักข่าวแล้วก็คดีท่อนไม้อีกอ่ะ แล้วคดีลุกที่ป่าสงวนอีกล่ะ นะครับแล้วมาคดีนะครับคดีของน้องชมพู่อ่ะ นะครับเออ ถามว่านานไหมไม่นานนะครับเห็นไหมล่ะไม่นานนะครับเห็นไหมไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหมนะครับก็พิจารณาคดีนะครับลุกป่าสงวน นะครับหนูเข้าใจว่าลุงอยู่บ้านกกอกนะครับเมสุนีนะครับว่าอ่าอ่าอีนะครับอย่าไปคิดจังซานนะครับเมสุนีนะครับนะเออ <coughs> นี่นะครับเห็นไหมล่ะเออ นะ เอาหกร้อยหกร้อยค่านะครับดัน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 หกร้อยนะครับดว่าเออเอออีนะครับสนมเป็ดน้อยนะครับเอานะครับห้าร้อยกว่าแล้วนะครับเนาะ <coughs> นี่แหละครับมันถึงเราถึงมองแล้วนะครับเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เออ